ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ กับลาวพัฒนานะครับ <coughs> ครับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC อันนี้เป็นของคลิปแรกนะครับพี่น้อง FC คลิปแรกนะครับเซียนนาดีสิมาย่อตัวเลขลงอีกเด้อพี่น้อง FC เด้อครับอยู่ในนี้แหละครับพี่น้อง FC ครับสิสรุปโค้งสุดท้ายเอาตัวเจาะ เน้นๆนะครับลงให้พี่น้องเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นในกลุ่มหรือว่านอกกลุ่มเนาะครับเนาะ เซียนนาดีก็สิเอามาลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง FC สรุปนะครับ <coughs> เอา <laughs> ครับสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะครับ ครับของเซียนนาดีนะครับ ครับของเซียนนาดีนะครับ อันนี้ ช่อง YouTube ด้วยครับเด้อนี่เซียนนาดีพารวยนะครับพี่น้องที่เขามาติดตามได้นะครับที่เขามาใหม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับวิ่งนะครับวิ่งเรียกรูดนะครับ ครับวิ่งรูดนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้มันได้มา2ตัวนะครับ7กับ8นะครับ7กับ8นะครับพี่น้อง FC ครับตัวจอตัวเน้นนะครับของเซียนนาดีนะครับรอบนี้นะครับก็มีอยู่4หางนะครับย่อลงมาเหลือ4หางนะครับพี่น้อง FC ครับก็จะได้นะครับ71นะครับ72นะครับพี่น้อง FC 81นะครับ82นะครับพี่น้อง FC เอานี่คือทางช่องนะครับเซียนนาดีพารวยนะครับพี่น้อง FC เขามาติดตามได้นะครับ ถามมารูดตัวใดนะครับเนาะพอเลขมันเป็นคำนวณออกมานะครับมันจะได้ยังสี่นะครับเลข ชุดวินนะครับ <coughs> ครับชุดวินนะครับ ครับ <coughs> 71นะครับ82นะครับ71 82นะครับพี่น้องซี่วิ่นกันในนี้ บางที่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับครับอันนี้คือสูตรใหม่นะครับของเซียนนาดีนะครับ เป็นยังคือเอาสูตรใหม่มาลงนะครับเพราะว่าย้อนหลังเบิ้งนะครับก็ ถือว่า กำลังฮอตก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเซียนนาดีเฮ็ดย้อนหลังเบิ้งแล้วนะครับก็ รู้สึกว่าน่าจะมานะครับ ครับนี่คือชุด4ตัวนะครับ บ่ได้เจาะให้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ71 72 81 82นะครับพี่น้อง FC เอางวดประจำวันที่นะครับ ครับ 5/1/67 นะครับพี่น้อง FC ครับสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีพารวยนะครับทางช่อง YouTube นะครับพี่น้อง FC วิ่งลูดนะครับ7กับ8นะครับพี่น้อง FC เอาเด่นเท่ากันนะครับ <coughs> เด่นเท่ากันนะครับ7กับ8นะครับ เอา บ่ว่าสิเป็นอยู่ในกลุ่มหรือว่านอกกลุ่มนะครับเซียนนาดีเขาลงฟันลงในกลุ่มนะครับชุดนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ วิ่งลูด7กับ8นะครับจับคู่71 72 81 82นะครับชุดวิน71 82นะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือสูตรมาใหม่นะครับ ครับสูตรมาใหม่อันนี้คลิปแรกนะครับของเซียนนาดีนะครับ EP แรกนะครับอันนี้ EP 2นะครับ ครับเซียนนาดีเอาสูตรนี่มาทดลองเบิ่งนะครับ พี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับบ่ทันลงทุนก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะแต่เซียนนาดีก็ ลงทุนอยู่คือเก่านะครับเพราะเป็นคน มักเสี่ยงมักลุ้นนะครับ <coughs> ครับ873นะครับ เอามา ตั้งนะครับ873นะครับเอาเลขบัดนี้เอาเลขล่างนะครับ38นะครับมาตั้งแล้วก็3บวก8เท่ากับ1นะครับพี่น้องที่3บวก8เท่ากับ1 3บวก1เท่ากับ4นะครับ7บวก8เท่ากับ5นะครับเท่ากับ15นะครับพี่น้องที่8บวก3เท่ากับ1นะครับ <coughs> เท่ากับ11นะครับเขาก็มาบวกกัน5กับ1เท่ากับ6 5กับ4เท่ากับ9นะครับได้เลขวิ่งหานี่สูตรเก่านะครับแต่ว่าเซียนนาดี บ่เอานะครับเซียนนาดีมาเอาสูตรตัวนี้นะครับลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับ9บวก2แต้มนะครับ9 10 11 1แล้วก็2นะครับพี่น้อง FC มันก็จะมาเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ6บวก2เท่ากับ8นะครับ8แล้วก็7นะครับ มาลดแต้ม1นะครับ ก็จะได้8กับ7กับ1กับ2นะครับพี่น้อง FC เอามาเป็นตัวเด่น7 1 7 2 8 1 8 2นะครับ เอาสูตรนี้นะ ถ้ามันเข้านะครับเซียนนาดีก็สิ ลงให้พี่ให้น้องเฮาต่อนะครับถ้าบ่เข้าก็วิเคราะห์หาสูตรใหม่อีกไปคือเก่านะครับพี่น้อง FC ต้องมีความมั่นใจนะครับในตัวเจ้าของนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้ว สิปล่อยแต่ให้แต่ FC เอาไปลุ้นไปเสี่ยงบ่แม่นนะครับเซียนนาดีเอาไปลงทุนคือเก่านะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้คลิปแรกนะครับพี่น้อง FC เลข8ตัวนะครับ เซียนนาดีก็มาลงสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรเก่านะครับเอาเลขวิ่งสูตรเก่ามาลงมาจับคู่ได้51 52นะครับ57 58นะครับเอามาจับประกบคู่นี้นะครับเนาะ <coughs> ครับสูตรที่1นะครับเอามาประกบคู่ สูตรที่2นะครับเอาชุดนี้นะครับ มาประกบกับคู่นี้เลยนะครับพี่น้องพี่ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮานะครับโชคๆมันๆไปนำกันนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ